รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผมแบงค์กฤษฎีพวงประยงครับ
ครับผมสกลเดชครับผม
ค่ะน้องจิ๊บนพเก้าค่ะ
โบวลิศลาค่ะ
วันนี้ผมน้องแบงค์นะครับน้องโบและน้องจิ๊บนะครับผมสกลเดชนะครับได้มางานบุญใหญ่นะครับงานบุญวัดศรีสำราญจิตนะตำบลหนองลีอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับ ครับ แน่นอนนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงออกพรรษาเราจะพบกับงานบุญใหญ่อย่างงานกฐินนะครับวันนี้เราสี่คนก็ได้มาร่วมงานกฐินในวัดศรีสำราญจิตเป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้
ครับผม ใช่ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้องแล้วใช่ครับ
วันนี้ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้นะคะเราได้สร้างอุโบสถด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ใช่ครับ
และบุญร่วมสร้างอุโบสถด้วยกันค่ะ
ครับผม
เชิญชวนนะคะสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะคะที่รับชมรายการนะคะ
ครับ
ติดต่อร่วมบุญกับหลวงพ่อได้ค่ะใครอยากจะสร้างอุโบสถวัดศรีสำราญจิตก็ติดต่อหลวงพ่อได้ที่วัดเลยนะคะ
โอ้โห
ครับท่านผู้ชมครับวัดนี้กำลังก่อสร้างอุโบสถด้วยน้องแบงค์นะ
ครับ
ครับผมเรามาร่วมด้วยช่วยกัน
เรียกได้ว่าการสร้างอุโบสถเนี่ยเป็นเหมือนเป็นบุญถาวร
ใช่
อีก10 20 ปี30
ใช่ค่ะ
ปีข้างหน้าเรามาเห็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่านี่เป็นบุญที่เราได้สร้างเอาไว้
ครับ ใช่ครับ ครับ
นะฮะต้องบอกว่ารายการของเราเนี่ยเอาบุญเอากุศลมาเสิร์ฟให้ถึงหน้าจอทีวีเลย
ครับ ถูกต้องใช่ครับใช่เอาละครับสาธุชนคนใจบุญนะครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายนะครับเดี๋ยวให้น้องแบงค์น้องโบและน้องจิ๊บนะครับไปกราบน้ำการพระคุณเจ้าภายในงานกฐินแห่งนี้มีอะไรกันบ้างนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับ
นะครับผม
ติดตามน้องจิ๊บและน้องโบไปนะครับ
ไปเลยค่ะ
ครับ
ครับ
เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชน พุทธบริษัท ทุกท่าน วันนี้วันที่ 30 ตุลาคม 2565 เป็นวันที่ทางวัดศรีสำราญจิตให้จัดมีการทอดกฐินสามัคคี ในปีนี้ก็ มีคุณโยมเจ้าภาพหลักก็คือคุณเกษณา สัญชยานุกูลและก็คุณวรรณิสายงเสงก็มีจิตศรัทธา ได้แจ้งความประสงค์ว่าอยากจะเป็นเจ้าภาพ หลักในการจัดทอดกฐินสามัคคีของวัดศรีสำราญจิต ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แล้วก็มีท่านสาธุชนต่างๆทั้งชาวศรีสำราญจิต แล้วก็ชาวบ้านใกล้เรือนเคียงร้านค้าร้านตลาดทั้งหลายที่ได้เข้า งานการกุศลของวัดศรีสำราญจิตก็พากันมาร่วมบุญร่วมกุศล ก็ใช้สิ่งนี้เชิญชวนบอกกล่าวท่านสาธุชนทั้งหลายผู้ ยังมีจิตใจศรัทธายินดีที่จะร่วมสร้างประถมอุโบสถ ของวัดศรีสำราญจิตในครั้งนี้ ก็ยังรอรับสายทานศรัทธาของบรรดาท่านทั้งหลายที่จะต่อยอดให้ ตัวอุโบสถนั้นสำเร็จลุล่วงไป เป็นถาวรวัตถุ อย่างหนึ่งที่ท่านสาธุชนทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีทำบุญกุศลผลทานหรือมีกุลบุตร ที่มีประสงค์จะอุปสมบท หรือพิธีการต่างๆให้เกิดบุญกุศลแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ ใช้สิ่งนี้ประกาศอนุโมทนา ผ่านสื่อไปยังท่านสาธุชนทั้งหลาย ทั้งที่ใกล้ที่ไกล แล้วก็ที่ร่วมบริจาคมาผ่านทาง ออนไลน์ แจ้งความประสงค์มาก็หลายท่านหลายคน ที่มาร่วมงานการกุศลจะเป็นงานกฐินสามัคคี หรือร่วมสมทบทุนสร้างอุโบสถในครั้งนี้ ในทางออนไลน์ต่างๆในทุกๆจังหวัด ก็ขออนุโมทนา ในฐานะ ตัวแทนวัดศรีสำราญจิตมายังท่านสาธุชนทุกๆท่านผู้มีจิตใจ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมสร้างปฐมอุโบสถหลังแรกของวัดศรีสำราญจิตในครั้งนี้ ขอให้คุณโยมทุกท่าน จงมี พลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง อีกทั้งมีสติปัญญาสามารถ นั้นที่จะกระทำ หน้าที่หรือกิจการทั้งหลายหรือการดำรงชีวิต ก็ให้ประสบความสำเร็จ ความเจริญตามที่คุณโยมทั้งหลายได้มุ่งมา่ปรารถนาไว้ อีกทั้งอุปัตถวันตรายทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้ มลายหายไป ขอให้ท่านจงมีอายุยิ่งร้อยเทวราคา ขอให้มีวรรณะ ผ่องโสภาฝ่าแก้ว สุขจิตตะ ของคุณโยมขอให้เสริมส่งพระเดชเก่งก้าวฝ่าช้างเอราวัณท่านมีความทุกข์ทางกายหรือทางใจก็หายสูญ ขอให้มีความสุขเกื้อกูลจงมากมูลพูนทวี ถ้าท่านทั้งหลายได้ทำกิจการงานทั้งหลาย หรือจะค้าขายหรือทำรับหน้าที่ ก็ขอให้ได้คล่อง ให้ท่านทั้งหลายจงรวยเงินรวยทองจงผ่องสีอย่ารู้ทุกข์รู้จนพ้นโลกีทั้งชาตินี้ชาติหน้าทุกท่านทุกคนเทอญ